3 2
Go! Come on! Put your hands up!
เดี๋ยวเจดีเจไม่ใช่
โอ้ยกำลังหิวเลยปะโถ
เดี๋ยวนี่ไฝว้คับครับผมนะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ไม่ต้องบอกก็รู้น้ำเต้าหู้
รีวิว
นะ
ร้อนกว่าเดิม
ไอติม
ไอติมงั้นไปซื้อไอติมกินนะ
เอามานี่คุริโกะฮะ อะไรนะ
ซื้ออะไรไปเยอะแยะ
ก็ไอ้นี่ไงไปกินไง เอ็งชอบกินนี่ไหม
ได้อยู่ครับ
ที่นี่ Family Mart
นี่ไม่ต้องการอะไรเลยแต่ซื้อที่
Family Mart โคมเลย
ครับ นี่แบบโคนก็มี
อันนี้จะแท่งแฮนด์ป๊อปผีเสื้อก็มี
ช็อกป๊อปมีหลงเหลือมาหนึ่งนะเนี่ยแบกน้ำอีกต่อมาไงครับพี่
ละลาย
ฮะ
ไม่รวมกัน
รวมกันทั้งหมดฮะ
พี่เคยบวชมาก่อนไง
อ๋อ
พระเข่งมาก
ฉันอะไรต้องอย่าคิดมากรวมหมดโอ้
รวมกัน ไม่ติดนิสัยตอนบวชมา
งั้นพี่รวมเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว รวมด้วยกัน
เดี๋ยวนะ
มากล้องอยากกินไหนอ่ะ
ว่าไม่ต้องมารวมแล้วไปนั่งกินจริงจัง
โหแม่ง เกิดมาชีวิตไม่เคยกินไอติมอะไรแบบได้อร่อยแบบมันขนาดนี้ครับ ชาเขียวคว่ำเช้าชาขาวข้ามคว่ำฮะ
นั่นชามเขียว
นี่เผือก
ไอเนี่ยไม่เคยกินเลยนะเห็นก็แย่งกินกันอ๋อมันดึงอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ยดีว่ะ
โอ้
นี่มะนาวนี้จะให้ความเปรี้ยวกับไอติมของเรา
และน้ำไม่แต่หัวมือนะโอ้
เฮ้ย เคยกินไหมกิโมเมื่อก่อนมีไม้ฟรีนวัตกรรมใหม่
อ๋อมี อ๋อเป็นกล้วย
รสกล้วยรสกล้วย
บอกกล้วยด้วย
น่ะ
คิดแคท
คือถึงมันจะเละเนี่ยแต่มันเป็นแค่รูปลักษณ์นะถ้าตามศาสนาของเราแล้วเนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยเป็นสิ่ง ที่ไม่ยั่งยืนหรอก นะจริงๆแล้วมันต้อง
มย
สัมผัสด้วยใจมากกว่านะครับ
ทำอะไรเนี่ย
ผัดไอติมผัดไงฮะ
ไม่ได้หรอกคือไปตากแดดแล้วมันละลายช้า
มาดูครับ มูลค่าของไอติมนี่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่เล้ง 1,000 บาทเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เราผัดไปหมดแล้วฮะ
โอ้นี่แอบโฆษณาช้างด้วยเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ด้วยนะ
เราเบลอเดี๋ยวเบลอเดี๋ยวเบลอก่อนนะ
ถ้าไม่เบลอร์ล่ะต้องทำไงเฮ้ย
เบลอ ฮะ
ไม่ใช่เบลอไงนี่เราตั้งใจใหญ่เขาเป็นผู้สนับสนุนใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่ามันบังเอิญ
อ๋อ
แหมถือโลโก้โชว์ใช่ไหม
ไม่ตั้งใจโลโก้นะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าใช้ของอะไรนะ
ช้าง
<laughs> เอาทุกเม็ด
เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทำอะไรต่อครับพี่เล้ง
อ๋อเขาก็เนี่ยท่อไหนอะเดี๋ยว
เดี๋ยวทิ้งใช่ไหม
เทลง ใครจะแดกไอ้เนี่ย นี่
เออ โอ้เครื่องปั่นนี้เงียบและใช้ดีเหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้โฆษณาอะไรนะ
ของอะไรนะ
อิเล็กทรอนิกส์
จริงๆอ่ะจะเป็นเครื่องปั่นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
แต่ว่าของเราเนี่ย
ใช่
อิเล็กทรอนิกส์
โอ้โหเรียกว่าละเอียดเลยนะฮะปั่นได้ละเอียดจริงๆฮะสำหรับเครื่องปั่นตัวนี้
พอแล้ววะ
อันนี้คือแม่พิมพ์ไอติมแท่งนะฮะที่เราซื้อมา
นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ร้านทุกอย่าง20 บาท
อ๋อ
เซ็นทรัลลาดพร้าวโซนที่จอดรถโซน A นะครับ
นี่เราโฆษณาให้เขาหมด
ซื้อที่ไหนก็ได้นะแต่อันเนี้ย ร้านทุกอย่าง20 บาทเซ็นทรัลลาดพร้าวที่จอดรถโซน A
แผง4
แผง4
ล็อกไอ้ล็อก4ล็อก4
แม่ค้าคุณเอ๋
โอ้ไม่รู้ชื่อ
เสียค่าไอติมเป็นพันเพื่อให้ได้ไอติม18แท่งเล็กฮะ
ต้นทุนเนี่ยแพงพอควรนะ ผมต้องคิดแท่งละ50อ่ะ
ก็ไม่คืนทุน
ก็ไม่มีใครแดก ก็เดี๋ยวรอดูนะหลังจากที่เป็นไอติมที่แข็งออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงครับ แข็งมาฮะจะไม่ต้องไว้หลายวัน
เพราะว่า
ตู้เย็นไม่ดี
ปึ๊บนี่ ได้มาแล้ว
เฮ้ย ออกมาแล้วฮะ เฮ้ยกินได้กินดีกว่าตอนที่ยังไม่เย็นนะอ่ะเดี๋ยวลองพร้อมกันนะ
หนึ่งสอง
คือรู้สึกว่ามิ้นท์อ่ะมันเยอะแล้วก็มีความเป็นโกโก้ผสมอยู่หน่อยนี่ลองให้น้องกินเลยดมก่อนดมก่อนกินเป็นไง
หอมช็อกโกแลตนะ
เดี๋ยวไปไหนอะไอติมนี่แท่งหนึ่งแพงนะอ่ะ เดี๋ยว
จะเลียทำไมล่ะ
มีภาพตอนทำไหมกูเริ่มอยาก กินได้แต่ถ้ามีอะไรให้เลือกมากกว่าก็คงเลือกอย่างอื่น
แต่ถ้าไม่มีอะไรให้กิน ก็กินได้
ก็ไม่กิน
ผมอยากให้ตากล้องลองเหมือนกันนะอยากลองมาก
เดี๋ยว
มานี่เรามานี่มา อ่ะ
แม่แล้วนี่รู้ไงนี่ก็ถ่ายไงตอนทำอ่ะ
ทำยังไงบอกได้ปะ
อร่อยกินเถอะ
จะนับผมเลยจะถามผมว่ากินได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวจะ ใครเอาเด็กยกไฟมา
เป็นไงรสชาติเป็นไงกินได้อันนี้เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
ไม่เลวร้าย
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
เฮ้ยใช้ได้เหรอเฮ้ยมีคนชอบอ่ะ จริงๆรวมกันก็กินได้นะก็ดีนะคือถึงจะ mix รวมอะไรแล้วช็อกโกแลตได้เยอะ
ใช่
กลิ่นเนี่ยช็อกโกแลตนำ
ถ้าไม่เอากุลิโกะเข้ามาใส่อ่ะ
อาจจะอร่อย
อาจจะอร่อยก็ได้
ที่รู้สึกแย่ คือแบบ
โอเวเฟอร์
ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะโอเค
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะเดี๋ยวลองไปอีกชุดนะไปเดี๋ยว
เดี๋ยวพอ หยุดแค่นี้ก่อน
โอเคครับก็นี่ครับไฝว้คับนะ EP ต่อไปนะติดตามกันว่าเป็นไร
ครับผม
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะฮะ
ครับ
ไฝว้คับแม่มไรฝอฝาวแหวนไม่โทรนะฮะ
ใช่
คอควายไม่หันอากาศบอใบไม้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่ favorite ด้วยเพื่อติดตามทุกโพสต์ของเรานะเราโพสต์ไม่บ่อยหรอกไม่รำคาญแน่นอนปีละครั้งอ่ะแต่อย่าลืมนะไอติมพวกนี้ผมซื้อที่Family Mart
นี่ก็หลายแบรนด์นะที่ซื้อมา
มีอะไรบ้าง
มอเอยเนสเล่เอย
ใช่
มีหมดนะ
ใช่มีหลายยี่ห้อเลยที่ซื้อมา
จะซื้อที่ไหนนะ
Family Mart โอเคครับ
โอเคครับ
ครับติดตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ